และแล้วก็ถึงวันที่ฉันไม่ได้รอคอย น่าเบื่อสุดๆ กิจกรรมเหงื่อไหลใครย้อย แล้ววันนั้นก็คือวันที่จะต้องไปเข้าค่ายเนตรนารีนะสิ ฉันชื่อลิ ชื่อที่แม่ตั้งให้คือมะลิ จะเปลี่ยนเป็นลิสแต่ไม่สำเร็จเพราะว่าเพื่อนๆเรียกลิเฉยๆ ส่วนยายสองคนนี้หมวยกับแคนดี้ซึ่งกำลังตื่นเต้นกับการเข้าค่ายครั้งนี้กันใหญ่ นี่นี่ฉันเอามัชเมลโล่ไปย่างกินด้วยล่ะ
ส่วนฉันเอาปลากระป๋องไปย่างกินล่ะแล้วก็เอาฮวกไปทำห่อหมกด้วย
มันสนุกตรงไหนกันนะ อยู่ๆก็ต้องไปนอนกลางดินกินกลางทรายแบบนั้นนะต้องมาทำอาหารกินเองด้วยลำบากจะตายอ่ะนอนเล่นโทรศัพท์อยู่บ้านสบายใจกว่าเยอะ ที่ที่เราจะไปเนี่ยเป็นค่ายที่อยู่ไม่ไกลจากโรงเรียนแต่สภาพเนี่ยเก่าคร่ำครึได้ชื่อว่ากันดารแบบสุดๆเลยอ่ะฉันละสงสัยว่าสองคนนี้ตื่นเต้นอะไรกันนักหนา
นี่ไงนี่ไงอุปกรณ์ที่ฉันซื้อมางานนี้ได้แคมปิ้งเต็มที่เลยล่ะ
นี่แหละข้อดีของการไปเข้าค่ายดีกว่าจัดแถวอยู่โรงเรียนน่าเบื่อนะ
เนอะเนอะนั่นสิจริงไหมลิ
นะก็นะ
เอาล่ะลงจากรถแล้วก็จัดแถวทั้งหมดแถวตรง <laughs> ในที่สุดวันนี้ก็มาถึงสินะวันที่เนตรนารีชั้นม สามจะต้องมาเข้าค่ายเนี่ยพวกเราจะต้องทดสอบร่างกายและจิตใจภารกิจแรกวันนี้ก็คือเดินทางไกลกันไปเลยเราจะขึ้นเขาไปยังตัวค่ายกันเอาละระยะเวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงเริ่มได้ เอาเอายังสาวยังแซ่กันอยู่แท้ๆเดินให้มันแข็งแรงว่องไวกันหน่อยสิจ้าพวกเธอเดี๋ยวขึ้นไปช้ากว่าจะได้ทำอาหารกินกันแล้วก็มืดพอดีครูหิวแล้ว
โหครูพูดมาได้ตัวเองมีคนแบกนี่นาสบายเลยพวกเรานี่เสต้องเดิน
ใช่ใช่ใช่ที่ฉันต้องให้คนแบกก็เพราะว่าต้องการอยู่ที่สูงจะได้ดูแลเห็นพวกเธอได้ชัดๆยังไงล่ะ
ข้อเสียของการเตรียมของมาเยอะก็คือต้องแบกเนี่ยแหละยิ่งต้องขึ้นเขาแบบนี้ด้วยล่ะนะ
แล้วดูเยลลี่สิเดินตัวเบาเลยไม่ได้เตรียมข้าวของอะไรมาเลยหรือไงอ่ะ
โอ๊ยก็พวกเรากลุ่มเดียวกันพวกเธอก็เอามาตั้งเยอะแล้วนี่นาจะให้ฉันแบกอะไรมาอีกล่ะเดี๋ยวก็ไปแบ่งๆกันสิ
โหอะไรวะ
เอามาเยอะก็ต้องแบ่งเพื่อนสิ
โอ้ยถึงสักที
โอ้โหทำไมมันถึงดูน่ากลัวเก่ากึกวังเวงวิแหวงวงหืมนี่ป้ายอะไรเนี่ยทำไมมันหลอนแบบเนี้ย เฮ้ยนี่ห้องน้ำเหรอนี่เราต้องมาเข้าห้องน้ำแบบนี้เหรอเนี่ยหลังคาเปิดประทุนด้วย
เอาหน้าก็เรามาฝึกนี่นะไม่ได้มาเที่ยว
<laughs> นั่นสินะพวกเธอนี่คิดบวกเกินไปเปล่า
เอาล่ะเมื่อถึงที่หมายก็รีบทำอาหารเย็นกันได้เดี๋ยวครูจะไปเดินตรวจโดยการชิมให้ครบทุกกลุ่มนะจ๊ะโอ้ลืมบอกครูชอบเค็มๆนะ
เดี๋ยวส่งไลน์ไปบอกแม่ก่อนว่าถึงแล้ว
โอ้โหของแพงมันดีอย่างนี้นี่เองอะ iPhone สิบแปด Modify Max เครื่องละ สามหมื่นฝ่ายังมีสัญญาณส่วนของฉันนะพอขึ้นมาก็ใช้ไม่ได้แล้วแล้วของยายลีน่าโทรศัพท์คลองถมห่างไกลความเจริญก็ไม่น่าจะเปิดติดแหละจริงมะ
เอาละเอาละเดี๋ยวมาทำอาหารกันเถอะฉันก่อไฟเอง
มาเซ่จะกินให้หายเหนื่อยเลยส่วนยายลีในเมื่อเธอไม่ได้ช่วยขนอะไรมาเดี๋ยวฉันจะแบ่งมาม่าให้กินก็แล้วกันของดีๆอย่าได้หวังเลยเฮ้อ
อ้าวไงงั้นน่ะ
ป้าป้าหมวยไปทำอะไรกินกันส่วนยายลีถ้ามาม่าไม่เอาแล้วก็จับจิ้งจกกินเอาก็แล้วกันนะ
ในใจของฉันมีแต่ความโมโห หน่อยแค่นี้ก็ไม่ช่วยกันอย่างนั้นเหรอ ได้สิคิดอะไรออกแล้วเดี๋ยวรู้เลย อ่ะโทรศัพท์เข้าที่บ้านโทรมาแน่ อะอะอะไรนะคะคุณแม่ป่วยหนักขาดคนดูแลกระทันหันเอ๊ะค่ะค่ะเดี๋ยวรีบขออนุญาตครูกลับไปเดี๋ยวนี้เลยค่ะ
โทรศัพท์ยายลีมีสัญญาณได้ไงแปลกจัง
ครูคะที่บ้านโทรมาบอกว่าแม่ป่วยกระทันหันหนูต้องกลับไปดูแลค่ะขออนุญาตกลับก่อนนะคะด่วนจริงๆเลยค่ะนะคะ
เอ๋ อ้าวยังไงล่ะทีนี้แล้วใครจะลงไปส่งล่ะครูก็ต้องมีธุระต้องชิมอาหารเอ้ยไม่ใช่จะต้องดูแลเด็กๆที่เหลือเฮ้ยวุ่นวายไปหมด
หนูเดินลงไปเองก็ได้ค่ะแป๊บเดียวแล้วที่บ้านจะมารับข้างล่างนะคะ
เอออืมจะเอาอย่างนั้นเหรอ
ค่ะครู
ลงไปเองได้แน่นะระวังระวังด้วยล่ะเฮ้ย
งั้นหนูขอตัวก่อนนะคะ <laughs> ทั้งหมดเนี่ยก็คือแผนของฉันเองเราเนี่ยฉลาดหลักแหลมดุจดังลิงชิมแปนซีจริงๆเลย อันดับแรกก็คือต้องหลอกทุกคนว่าต้องลงจากค่ายนี้ไปก่อนเพราะว่าติดธุระแม่ป่วยแต่จริงๆแล้วเราเนี่ยแอบอยู่ข้างบนเนี่ยแหละ อ่ะเจอแล้วทำเลเหมาะๆหลบในโอ่งนี่กันแล้วกัน จากนั้นก็รอให้ถึงเวลากิจกรรมรอบกองไฟที่ทุกคนจะต้องไปรวมตัวกันอยู่ที่จุดเดียว
Super Shy อ่ะ super shy อ่ะ super shy make your mind อ่ะ super shy อ้าวกรี๊ดสิกรี๊ดสิทุกคน เหมือนครูจัดคอนเสิร์ตให้ตัวเองเลย
นั่นแหละ ซึ่งกิจกรรมนี้น่ะทุกคนจะโดนบังคับให้เอาโทรศัพท์ไปไว้อยู่ที่เดียวกัน แล้วฉันก็ใช้โอกาสนี้หลอยซะเลย iPhone สิบแปด Pro Modify Max เครื่อง สามหมื่น ฝ่าก็จะตกเป็นของฉัน <laughs> ส่วนยายหมวยก็จะโดนแม่ด่าสะใจจริงสะใจจริงโว้ย ซึ่งก็ไม่มีทางที่ใครจะมาหาว่าฉันเป็นขโมยได้เพราะว่าทุกคนน่ะคิดว่าฉันกลับบ้านไปตั้งแต่ตอนเย็นแล้วตอนนั้นน่ะโทรศัพท์ของยายหมวยก็ยังไม่หายนั่นเองโทษฐานที่เอาของดีๆมาแต่ไม่ยอมแบ่งฉัน <laughs> แต่จริงๆแล้วก็หมั่นไส้มานานแล้วแหละมีโทรศัพท์แพงๆใช้อวดรวยดีนะ <laughs> ได้ของแล้วก็เพ่นละจ้าเดี๋ยวจะเอาของไปขายแล้วก็เอาเงินมาใช้ให้เปลไปเลย แต่เราจะลงทางเดินที่สะดวกสะดวกไม่ได้เด็ดขาดเพราะว่าเดี๋ยวจะมีคนมาเห็นเข้า เราก็เลยจะต้องลงด้านหลังโอ้ยลำบากตรงนี้แหละแต่ยังไงฉันก็บ่อยยั่นแน่นอนรีบหน่อยดีกว่าเดี๋ยวมืดแล้วกลัวผีอ้าเล่น เกือบไปแล้วถ้าตกลงไปแล้วก็ร่างกายจะต้องแตกสลายแน่เอาล่ะรีบไปดีกว่า ทำไมทางนี้มันน่ากลัวจัง สภาพเส้นทางมีหญ้าสูงแต่ก็ยังมีทางเดินให้เดินต่อไปเรื่อยๆไหนๆก็มาทางนี้แล้วก็ต้องไปให้สุดแล้วนะ เมื่อไหร่จะออกจากตรงนี้ไปได้สักทีนะแต่ยังไงก็ต้องเดินต่อไปเรื่อยๆมันก็ต้องไปโผล่ที่ไหนสักแห่งนั่นแหละนะ ยิ่งเดินก็ยิ่งวังเวงบรรยากาศแบบนี้พร้อมจะมีผีออกมาทุกเมื่อเลย ในที่สุดฉันก็เดินออกมาจนถึงถนนจนได้แต่ว่ามันไม่คุ้นตาเลยที่นี่น่ะที่ไหนล่ะเนี่ยโอ้ยจะไม่ไหวอยู่แล้ว ทำไมมันเหนื่อยอย่างงี้กลับตัวก็ไม่ได้จะเดินต่อไปก็ไปไม่ถึง ทันใดนั่นเองฉันก็ได้ยินเสียงรถยนต์คันหนึ่งกำลังวิ่งมาทางนี้ <laughs> รอดแล้วเรา รถคันนั้นเป็นรถกระบะสภาพเก่าๆข้างหลังมีคนนั่งอยู่ทุกคนแต่งตัวเหมือนกันหมดเลยแต่นี่ไม่ใช่เวลามาสงสัยอะไรฉันรีบวิ่งไปบอกทันที เดี๋ยวค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวรอด้วยจะขอติดรถไปด้วย จะลงข่าวใช่ไหมคะจะขอติดรถไปข้างล่างด้วยนะคะ ไม่ต้องรอเสียงตอบรับฉันรีบกระโดดขึ้นรถไปทันที คนบนรถหน้าตาเศร้าหมองนั่งนิ่งเอาแต่บ่นพึมพำไปมา
เออไม่น่าเลย น่าสงสารจริงๆ
และก็น่าแปลกที่ไม่มีใครสนใจจะถามหรือว่าพูดคุยอะไรกับฉันเลยหลอนชะมัดแต่ก็ดีแล้วเดี๋ยวจะมาถามว่าทำไมมาโผล่ตรงนี้ขี้เกียจนึกคำตอบและเดี๋ยวพอถึงข้างล่างเราก็รีบชิ่งจากไปแบบไม่ต้องลาจบจบเมื่อถึงข้างล่างแทนที่รถจะวิ่งเข้าถนนใหญ่เส้นที่จะเข้าเมืองกลับวิ่งไปทางเล็กๆอีกเส้นหนึ่งมุ่งตรงไปที่วัด เอ้ยยังไงก็ช่างรอดมาได้แล้วเอ๊ะเดี๋ยวนั่นคนที่นั่งอยู่ตรงศาลานั่นแม่ฉันกับครูนี่นะ แม่ของฉันใส่ชุดดำด้วยทั้งสองหน้าตาเศร้าสร้อยแล้วก็ร้องไห้ตลอดเวลา มางานศพใครกันนะชักจะแปลกๆซะแล้วสิ เออหลบก่อนดีกว่า รูปหน้าศพนั่นนั่นนั่นมันรูปฉันนี่ หรือหรือหรือว่านี่มันคือ และแล้วความทรงจำของฉันก็กลับคืนมา ฉันคือฉัน ฉันตายไปแล้ว ตั้งแต่ตอนที่ลื่นขณะลงเขา ตัวฉันได้ร่วงตกลงไปในเหวลึกและเสียชีวิตตรงนั้นนั่นเองอ้า เธอลีไม่น่าเลยฉันจะต้องคิดถึงเธอมากแน่ๆเลย
ขอโทษนะที่ฉันให้เธอกินมาม่าอันนั้นฉันล้อเล่น อันที่จริงเราเตรียมทำอาหารเพื่อเธออยู่แล้วเพราะว่าพวกเราคือเพื่อนกัน
เพื่อนของฉันทั้งที่ฉันคิดไม่ดีกับสองคนนี้แท้ๆตอนนี้ฉันรู้สึกผิดจริงๆจะทำยังไงนะให้ความรู้สึกแย่ๆขนาดนี้มันบรรเทาลงไปได้ จริงสิโทรศัพท์ที่ร่วงลงไปฉันจะต้องไปหาโทรศัพท์มาคืนหมวยฉันจะต้อง ฉันจะต้อง
ปีถัดมา
ว้ากระปูสปูกราดกระบือสยุยกึดในที่สุดก็มาถึงวันนี้จนได้ วันที่ชมรมลูกเสือของโรงเรียนเราจะได้มาเข้าค่ายพักแรมกันแบบแมนๆและสถานที่นั้นก็คือค่ายสยองแห่งหุบเขาผีเฮียนแบบคูณสอง ดังนั้นเพื่ออรรถรสครูจึงเลือกเดินทางไกลขึ้นเขาในเวลากลางคืนยังไงล่ะอ้าวเด็กๆดันหลังครูขึ้นไป
โถ่ยกินแรงชะมัดเลย
ใช่ใช่จริงด้วย
ว่าไงนะ
เออเออเปล่าครับ
เออเปล่าครับบอกว่าอยากกินชะมดครับ
เออใช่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 
อ้อก็แล้วไป ระหว่างทางครูจะเล่าตำนานความเฮี้ยนของภูเขาลูกนี้ให้ฟัง
เฮ้ย
มีนักเดินป่าหลายคนบอกว่าพบกับวิญญาณเด็กผู้หญิงร้องไห้อยู่ริมทาง
เฮ้ย
เป็นภาพที่กระตุกจิตกระชากใจเป็นอย่างมากเออนั่นนั่นเด็กชุดเนตรนารีเหมือนกับอย่างที่เขาเล่าเลย เอ๊ยยังไงเดี๋ยวสิยังไงนะอย่าบอกนะว่า
โทรศัพท์โทรศัพท์หล่นอยู่ไหนนะฉันจะต้องหาโทรศัพท์ไปคืนเพื่อน ทำไมทำไมหาโทรศัพท์ไม่เจอสักที ฉันจะต้องหาโทรศัพท์ไปคืนเพื่อน
เพิ่งมาก็เจอเลยล่ะ
อยู่ชมรมนาซาก็ดีอยู่แล้วไม่น่ามาชมรมค่ายลูกเสืออะไร
เธอคนนั้นน่ะทำอะไรอยู่หรือ
ของหายหนูหาของให้เพื่อนเพื่อนหนูหนูหาไม่เจอหนูหาไม่เจอ ช่วยด้วย
ครูก็ไม่อยากเจอเหมือนกันเพลล่า
รอด้วย ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง Spooky ที วี กันไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรายังไงล่ะ กดเลย กดให้หน่อย ขอบคุณจ้า